เบ็ดผมหายไปใส่ครับพี่น้องนี่ เอ้าเบ็ดหายครับพี่น้อง พี่ครับพี่นี่ครับ ม่วนด้วยพี่ครับพี่น้อง กับบุรูว่าจังไดนะครับนี่อยู่หรือบ่อยู่นะครับ เดี๋ยวคอยชมน้ำกันนะครับพี่น้องเนี่ยหลังเบ็ดครับผม <coughs> นี่ เอา มีความมาแล้วครับพี่น้อง ปลากดครับผม น่าจะกินช่วงแรงๆครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับนี่อู้ตัวงามเลยครับ นี่ครับผม ปลากดครับผม ขออนุญาตเก็บเลยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมสวัสดีพี่น้อง เอาอาสุขุสุคนครับผม นู่บนคนสาแก้วเลิกงานครับเมื่อนี้ มาใส่เบ็ดครับผมมาปักเบ็ดนะครับว่าสิว่าปักเบ็ดเหรอครับพี่น้อง มาปักเบ็ดเหยื่อปลาหมอคือเก่าครับ นี่ครับเหยื่อปลาหมอเฮาครับพี่น้อง ปลาหมอน้อยครับ ก็ คอยลุ้นคอยชมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับหมายนี่ออกมาหมายใหม่ครับพี่น้องหมายอีกหมายหนึ่งที่ผมไปเมื่อวานเนี่ยคนกวนมากเลยครับคนเยอะมากครับเด็กแว้นเยอะครับพี่น้อง บ่รับบ่นอนกันนะครับเบ็ดกะหาเบ็ดไอ เขายามเบ็ดนะครับ พี่น้อง กับ บ่ได้ตามที่เป้านะครับที่หมายไว้นะครับ พี่น้องก็ เลยมาหมายใหม่นะครับ พี่น้องว่าจะเป็นยังไงนะครับรอบนี้นี่ครับหมายเฮาครับพี่น้อง เป็นข้องเดียวกันแล้วครับ แต่ว่ามันเชื่อมต่อกันนะครับ พี่น้อง กับบ่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับรอบนี้นะครับ พี่น้อง ก็คอยดูคอยชมน้ำกันนะครับ ไปครับผมไปใส่กันครับ โอ้หมายสั้นหลายครับพี่น้อง เบิ่งฟังครับพี่น้อง ลึกเลยครับหาหมองใส่ยากในจักหน่อยครับพี่น้อง กัดเกี่ยวเงียงเขาครับพี่น้องปลาเข็งครับ จะเกี่ยวตรงหัวนี่จักหน่อยครับพี่น้องผม บ่เกี่ยวตรงหางนะครับตรงหางนี่เขาจะบ่สมดุลกันนะครับ พี่น้องให้เขา สมดุลกันนะครับ หัวกับหางนะครับ พี่น้อง คอยบ่ตายง่ายครับ ไปครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ออกมาหมายครับมื้อนี้ใส่เบ็ดไว้เมื่อวานนี่ครับมาลุ้นมายามกันครับ ว่าจะได้ตัวได้แต้มหรือเปล่านะครับ หมายเป็นหมายคลองครับ คลองที่ บ่เคยมาครับแถวนี้ครับพี่น้องลองมาใส่เบิ่งนะครับ ว่า จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ พี่น้องกลับไปลุ้นไปยามน้ำกันนะครับ ผม นี่แหละครับคลองธรรมชาติครับพี่น้อง ลุ้นยามไปน้ำกันครับว่ามีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับ ผมพี่น้อง เอา เบ็ดผมหายไปใส่ครับพี่น้องนี่ เอาเบ็ดหายครับพี่น้อง พี่ครับพี่นี่ครับ ม่วนด้วยพี่ครับพี่น้อง กับบุรูว่าจังไหนนะครับนี่อยู่หรือบ่อยู่นะครับ เดี๋ยวคอยชมน้ำกันนะครับ พี่น้องเนี่ยหลังเบ็ดครับผม คืออะไร คืออะไร พี่น้อง บกกระดุกกระดิกนะครับ อู้หลุดครับพี่น้อง เบ็ดไปกอใหม่ครับ เมื่อคืนบ่ได้มายามนะครับ พี่น้องมันไก่นะครับ มันเปรี้ยว ก็เลยบ่ได้ลงมาครับ ไปหลังต่อไปครับผม ไปครับชมบรรยากาศข้างคลองพี่น้อง จะมีความหมายหรือเปล่านะครับน้ำลงครับพี่น้อง เมื่อคืนก็บ่ได้มาดูครับ น้ำลงหลายครับ จะมีความมันหรือเปล่าเบิ่งครับพี่น้อง น้ำลงไว้ครับน้ำลงไหลครับพี่น้องเบิ่ง ปลาลอยฟ้าเลยครับ โอ้ตายครับ <laughs> ลุ้นไปนำกันครับเทื่อมีความหมาน รับชมไปนำกันครับพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้จักตัวเลย น้ำลงครับพี่น้อง ปลาลอยฟ้าครับ ฮะ หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง ลอยองลองลอยองลอง ลอยองลองครับผม ครับขาวๆครับพี่น้อง ปลากดครับผม ปลากด นี่ เอา มีความหมายแล้วครับพี่น้อง ครับ ปลากดครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเลยครับผม ตัวงามครับปลากด แถวบ้าน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเลยครับ ยามนำกันต่อไปครับผม เอาอยู่แล้วครับพี่น้อง อย่างปลาบู ปลาบูครับผมลอยลองอยู่แล้ว บดมายามขึ้นนะครับ ใส่เวลานานครับเรียบร้อยครับผม ปลาบู ครับผม ปลาบูครับผม นี่ครับ ปลาบู เอาสองแต้มแล้วครับพี่น้อง ยามมาน้ำกันเรื่อยๆครับพี่น้อง มีความหมานหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งได้สองตัวครับผมพี่น้อง อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ ปลายังนี่ปลาบูครับผม เนี่ย อ๋อ ปลาบูครับผม บูปลาบูปลาบู นี่ครับผม เสร็จครับผม เสร็จเรียบร้อย ตัวใหญ่พร้อมครับตัวนี้ เอาเก็บครับผม อากาศขางคลองครับพี่น้องฝนมาอีกแล้วครับฝนลิ่นมาอีกแล้ว ฝนลิ่นครับผม สังเกตน้ำครับผม ยามเบ็ดวัฒนเบิดซ้ำครับพี่น้อง ที่ได้ถ่ายทำให้ รับชมหมดบ่น้อคลิปนี้ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่ง3แต้มครับผม เหลืออยู่จัก ไม่ถึง10หลังหรอกครับพี่น้อง ลุ้นไปนำกันเรื่อยๆเด้อครับขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม หลังนี้อยู่พี่ ในป่า บุกครับบุกลุย อองลองนี่แหละครับพี่น้องอองลองอีกแล้ว ปลายังนี่ปลากด ปลากดอีกแล้วครับพี่น้อง ปลากดครับผม น่าจะกินช่วงแรงๆครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับนี่อู้ตัวงามเลยครับ นี่ครับผม ปลากดครับผม ขออนุญาตเก็บเลยนะครับผม ฝนตกแล้วครับพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าครับมืดมากเลยครับผม ยามเบ็ดกับพ้นเบิดหลังสุดท้ายแล้วครับ ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจตลอดเด้อครับบ่ว่าเก่าหรือไม่นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม การหาอยู่หากินของหนุ่มอุบลคนสระแก้วครับผม มีเวลานิดหน่อยก็ นี่แหละครับ อยากมาทำคลิปให้พ่อพี่น้องได้รับชมนะครับ ชมบรรยากาศไปน้ำครับมือใดมือบ่ได้นะครับการหาอยากหากินก็ได้ มือหมานมือบ่หมาน กันบ่หาก็บ่ได้กินคือว่าแหละครับพี่น้อง ซื้อหลายก็บ่ไหว หลังสุดท้ายก็บ่ถือครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวค่อยไปสรุปแต้มอยู่ข้างนอกครับผม ฝนตกแล้วครับพี่น้องฝนตกลิ้นแล้ว สรุปปลาเบ็ดครับพี่น้อง กับพ่อได้ปนได้เจียวอยู่นะครับพี่น้อง ปลาบูสองครับปลากดสองครับพี่น้อง นี่ครับ ถือว่ามีความหมานอยู่ครับพี่น้อง บูสองกดสองครับตัวงามๆอยู่ครับพี่น้อง กะขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจ เป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนตลอดคนสระแก้วตลอดไปเด้อครับพี่น้อง ผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยหลายครับ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าครับผมว่าจะพาไปหาอยากหากินทางใดอีกนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่คอมเมนต์มาให้อย่างสร้างสรรค์นะครับและเบิ่งคลิปของหนุ่มอุบลคนสระแก้วจักหน่อย ก็จะดีมากเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ